สวัสดีสมาชิกผู้เล่น Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเว็บปั้มไลค์ของเว็บไซต์ Thailike.net นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาที่บัญชี Facebook ของเราก่อนแล้วทำการตั้งค่าบัญชีโปรไฟล์ของเราให้เป็นอายุ 18 ปีขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการปั้มไลค์ โดยเข้ามาที่หน้า Facebook ของเราแล้วไปที่เกี่ยวกับ แล้วก็ดูวันเกิดของเรานะครับ ถ้าวันเกิดของเรายังไม่ครบ 18 ปีบริบูรณ์หรือน้อยกว่า 18 ปี ให้ทำการแก้ไขข้อมูลก่อนโดยการคลิกเมื่อสักครู่นี้แล้วเข้ามาตั้งค่าแล้วแก้ไขอายุให้ครบ 18 ปีหรือเกิน 18 ปีก่อนนะครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนทำการปั้มไลค์เนี่ย เราต้องทำการเปิดผู้ติดตามก่อน โดยเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกที่ผู้ติดตาม จากนั้นนะครับ เราเลือกเป็นสาธารณะนะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็สามารถปั้มไลค์ได้แล้ว มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์ของ Thailike.net นะครับ แล้วทำการคลิกที่ปุ่มยืนยันสิทธิ์ เมื่อคลิกแล้วนะครับ จะขึ้นลักษณะแบบนี้ให้ติดตั้งแอปลงบนบัญชี Facebook ของเรา เป็นลักษณะนี้ให้เรากดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ คลิกไปเรื่อยๆ จนมันขึ้นหน้าขาวๆ หรือขึ้นข้อความอะไรก็ตาม ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ กดปิดได้เลย ขั้นตอนที่ 2 เราคลิกที่ปุ่มรับลิงก์ใช้งานนะครับ สีฟ้าตรงนี้ เมื่อคลิกแล้วสังเกตนะครับ เราจะเอาโทเค็นนะครับของช่องนี้มาใช้งานนะครับ โดยคลิกแล้วเลือกทั้งหมดนะครับทำการคลิกขวาหรือ Copy เมื่อ Copy เสร็จแล้วเรานำมาวางในช่องนี้ คลิกขวาแล้ววางนะครับ แล้วจากนั้นเราจะทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบ 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มไหนก็ได้ เมื่อคลิกเข้าสู่ระบบแล้วถ้าเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าโทเค็นของเราใช้งานได้ไหม เราลองกดยืนยันสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้ กดรับลิงก์ใช้งานใหม่ คัดลอกโทเค็นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำการวาง กดเข้าสู่ระบบ โอเค เข้าสู่ได้แล้วนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วจะเป็นลักษณะหน้าเว็บไซต์แบบนี้ ถ้าเราต้องการจะทำการปั๊มยอดไลค์นะครับ คลิกที่เมนูด้านบนที่เขียนว่าปั้มไลค์ โดยหน้าเว็บไซต์เนี่ยจะทำการโหลดหน้าฟีดของ Facebook ของท่านขึ้นมานะครับ ถ้ามีโพสต์อะไรเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นโพสต์ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะทดสอบทำการโพสต์หน้า Facebook ของผมนะครับ โดยจะพิมพ์ว่า test thailike.net นะครับ โอเคแล้วก่อนจะทำการปั้มไลค์เนี่ยเราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าโพสต์ของเราเนี่ยเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นจะไม่สามารถปั้มไลค์ได้นะครับ หรือถ้าปั๊มได้ก็อาจจะได้แค่ไม่กี่ไลค์นะครับ เราต้องตั้งโพสต์ของเราเป็นสาธารณะก่อน โดยก่อนจะโพสต์คลิกที่ตรงนี้นะครับ สาธารณะ แล้วทำการโพสต์ ในกรณีที่โพสต์ของท่านโพสต์ไปแล้ว หรือว่ามันเป็นโพสต์เก่านะครับ สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วเลือกเป็นสาธารณะได้เหมือนกัน แล้วกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ปั้มไลค์นะครับทำการกด refresh จะสังเกตว่า โพสต์ของเราขึ้นมาที่หน้าเว็บไซต์แล้ว เราต้องการจะปั้มไลค์โพสต์นี้เราก็กดที่ไลค์ตรงนี้ได้เลย ระบบจะทำการปั้มไลค์ให้ท่านนะครับ นี่นะครับได้ 22 ไลค์สำหรับสมาชิกธรรมดานะครับ เรา limit ให้ 50 ไลค์สามารถปั๊มได้นะครับ แล้วก็ delay ประมาณ 15 นาทีนะครับสำหรับถ้าเราอยากต้องการที่จะ ได้ไลค์เยอะขึ้น เราก็ต้องสมัคร VIP นะครับ โดย rate ของการสมัครก็มีตามนี้นะครับ โดยคลิกที่แลก VIP ก็สามารถที่จะเติมเงินแล้วกดแลกเพื่อที่จะได้ปั้มไลค์ได้เยอะขึ้น แล้วก็ delay น้อยลงนะครับ ปั๊มได้เรื่อยๆสำหรับวิธีการปั้มไลค์ของเว็บ Thailike.net มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยากจนเกินไป ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ